เปิดเบิ้งเนาะ เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง สามมื้อนี้นะครับร้อยสิบบางเที่ยงนั่นละได้การแล้วล่ะ เปิดเบิ้งดู เป็นตั้งใดปุ้ยขาวจุนพูน เบิ้งดูครับน้ำเห็นบ่น้ำมัน พูดล่ะ ต้องเป็นน้ำมันสิครับใสๆสินะครับ มาตรฐาน เอา ลองตับตักเบิ้ง ค่อยตักค่อยตักขี่ไม่แตกเอาน้ำไปน้ำ เออ เออ ตักไปอีกตักไปอีกอุ้ยจัก ทับพี่สองทับพี่มันไหมเออ
มันสิหวานเกินนะ
อีลองมึงมันหวานบ่หวานน่ะ เอาสิมึงดู หวานก็ว่าหวานบ่หวานก็ว่าบ่หวานเด้อ เป็นในเกม
เออพอดีเลยครับ
มันเป็นในพอดีอ่ะ
หอมหวาน
อืมโอ้น้ำน้ำใสดีวะ
ใจดี อืม
เออ อ่าเดี๋ยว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 ผมซิมน้ำกัน สวัสดีครับผมหนุ่มอีสานล่องใต้มื้อนี้ ว่าสีเฮ็ด ข้าวหมาก เฮ็ดกินหลายเที่ยแล้วล่ะครับลองเบิ่งสิเฮ็ดลง YouTube มันครับหาแนวเฮ็ดเล่น เฮ็ดข้าวหมากสูตรโบราณครับผมสูตรนี้จะบ่ใส่น้ำตาล นะผมจะพาไปเบิ่งขั้นตอน นี่ครับข้าว ผม ได้มาเขาไว้ประมาณหกชั่วโมง ข้าวนี่ผมใส่อยู่ประมาณโลกว่าครับ เกือบสองพุ่นละ นะครับ เพราะว่า สูตรแป้งแต่ละสูตรจะบ่คือกันนะครับเด้อแต่ละเจ้าจะบ่คือกันบางเจ้าจะเป็น หนึ่งก้อน ต่อ หนึ่งกิโล แต่ว่าสูตรนี้เข้มข้นครับสูตรนี้จะหนึ่งก้อนต่อสามกิโล ตัวนี้ผมจะใส่ประมาณจักสามส่วนสี่พอครับ ใส่หลายมันสิกลายเป็นเหลาโหด อ่ะเขา ผม มาแล้วผมจะเอาไปล้างครับ ล้างดีๆเดี๋ยว เดี๋ยว จังไปเบิ่งกันครับผม เอาครับบัดนี้ พื้นที่แคบนะครับพื้นที่แคบมาล้างในห้องน้ำเอา อยู่หอครับอยู่หอบ่สะดวกปานใด ล้าง ล้างหลายๆน้ำด้วยครับล้างจักประมาณจักสามสี่น้ำหมดละ เขามันโลเกือบสองโลหมดแล้วครับนี่นี่ ใส่เขาเก่าด้วยครับเด้ออย่าเขาไหม้เด้อเขาไหม้มันเละครับ ข้าวเก่า น้ำสองน้ำสามล่างหลายๆน้ำครับ ต้องเน้นเห็นให้เขาสะอาดนะครับ เน้นให้มันสะล้างให้สะอาดครับ เวลาเฮ็ด มันจังบ่เสียครับ ถ้าเขาสะอาดนี่ เวลามันเป็นน้ำ เขาจะบ่เหลืองครับ เอาพอสิใสๆแล้ว เดี๋ยวผมใส่ตะแกรงไปครับ ใส่ตะแกรงเลย อยู่หัวก็ประมาณนี้แหละครับบ่มีหวดมีซึ่งต้องดัดแปลงครับดัดแปลง ผมสิผมสิหุงข้าวใส่หม้อหม้อนี่แหละ อ่า นี่ครับ ประมาณนี้ โอเค ครับมาเบิ่งวิธีหุงข้าวผมเด็กหอ เด็กบ้านเช่าครับห้องเช่า นี่ครับ หม้อผมล้างมันละ ใส่น้ำจะใส่หลายเด้อมันสิปูดใส่เรียกประมาณจัก บ่เกินสองสองขอ บ่ต้องใส่ไฟแห้งเลยครับ นี่ มานี่เลย สิว่างไว้พอดีเลยครับปึ๊บไว้พอดีเลย อืม ไฟห้าก็บ่ต้องเปิดแห้ง อย่าลืมเจาะเจาะตรงกลาง อย่าลืมเจาะตรงกลาง ไอมันจะได้ออกมาครับ เข้าไปจะได้สุกเร็วผู้ใดมีหวดมีซึ่งก็ หุงได้ผู้บ่มีก็ลองไปเบิ่งครับตะแกรงนี่มีขายอยู่ ทุกอย่างยี่สิบ จะไปซื้อน่ะสามสิบบาทก็บ่เข้าใจกันร้านทุกอย่างยี่สิบจะไปซื้อสามสิบบาท นี่แหละครับ จะเอาไว้เอามานี่ละ ว่าคนว่าเอาเอายังปิดบ่ว่าเอาก็นี่เด้ฝานี่กลับลงไปเลยครับจบข่าว กดกดให้มันแน่นๆเลยนะครับไอมันจังบ่ออก หม้อเบอร์นี้ก็สิพอดี มันจะมีรุ่นน้อยก็มีครับตะแกรงลองไปหาเบิ่งอันนี้เหมาะกับหม้อเจ้าของลองไปเบิ่งเอาครับ นี่ละ เดี๋ยว ผมออกไประเบียงครับเดี๋ยวไปหุงข้าวเดี๋ยวแล้วจะมาตามกันไหมครับผม เอาครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมไปหุงข้าวไปละ ผมสิตำแป้ง ก้อนนี้สูตรนี้สูตรเขาบอกว่าจะได้ หนึ่งก้อน ใช้ข้าวสามกิโล แต่ผมใส่ข้าวอยู่ประมาณสองกิโลนะครับผมจะใส่อยู่ประมาณ สามส่วนสี่ ผม สิโขกแล้วผมจังจังสิแบ่งไว้นิดนึงเอาไปเทใส่ร่วมกับของเก่ามัน ผู้ใด มีโคกน้อยก็ตำได้โคกน้อยเด้อผมบ่มีโคกน้อยคนมีถุงพลาสติกก็ ทุบใส่ถุงพลาสติกก็ได้ ผมนี่เลย ค่อยๆตำเด้อถ้วยที่แตก ครับ ตำให้มันละเอียดครับ มีแต่โคกไงคาดล่างก็เลยโอ้ยตำใส่ถ้วยนี่ละให้มันเลี้ยวรวดเด็กหัวครับสบายสบาย ตำให้ละเอียดครับ เห็นบ่ ละเอียดผมสิบ่ใส่เบิดนะครับผมสิแบ่งออก ใส่เบิดมันมันจะแห้งโพดครับมันจะบ่หวาน มันสิหนักแป้งโพดครับสูตรโบราณครับบ่ใส่น้ำตาลนะครับสูตรนี้ แป้งเพิ่นดีครับแป้งแห้งครับ เออ นะ นะ รอข้าวสุกแล้วครับจังหน่อย ข้าวสุกแล้วเราก็จังเอาไปล้างครับ นะ ละเอียดแล้วครับผมโอเค เดี๋ยวรอข้าวสุกครับผมเดี๋ยวสิมาล้างข้าวให้เบิ่ง ครับ มานี่มาเบิ่งว่าผมสิหุงหุงข้าวสุกบ่สุกอ่ะ สูตรเด็กหอเด็กห้องครับ ฮะ เฮ้ยสุก เอาครับนี่ พอเฮาสุกแล้วเฮาก็มาเฮ็ดให้มันเย็นก่อนนะครับจังเอาไปล้างเอาเมือกมันออก เต็มหม้อพอดีครับข้าวสองโล ใส่ให้มันเย็นก่อนครับ นะเดี๋ยวมันเย็นแล้วผมไปล้างเดี๋ยวยังมาตามมันครับผม คนให้มันเย็นกันเปิดพัดลมใส่กัน เอาครับบานเนี่ย มันเข้ามาเย็นแล้วเอามาล้างครับบัน จ้ะตั้งกล่องเบิ่งให้ผม เปิดน้ำก๊อกล้างเลย ล้างอันนี้มันออกครับ ครับบ่ให้เข่ามันติดกันครับอย่าให้มันเป็นก้อน ล้างเลย ค่อยๆซ่าไปครับค่อยๆซ่าไป เรียนแห้งนะครับมันจะมุนมันจะบ่เป็นเม็ดมันจะบ่สวย บางคนก็บ่ต้อง ปล่อยให้มันเย็นบางคนก็สุกแล้วก็เอามาล้างน้ำน้ำเลย ก็ได้อีกกันครับ แล้วแต่สูตร ถ้าผมว่าคันเอาคันบ่ปล่อยมันเย็นมันจะเขามันจะเละครับ เขามันจะบ่เป็นก้อนครับ แต่นอกมาช่วงมันร้อนน่ะเขามันจะ บ่เป็นก้อน มันบ่เป็นเม็ดเม็ดจะบ่สวยครับ ค่อยๆเศร้าครับคือต้องนั่นครับ กันเอา ล่างในหม้อนี่ก็ประมาณจะ สองสามน้ำหมดแล้วครับ แล้วก็เขาก็ปล่อยมันสะเด็ดน้ำ เขาจะเอาไป ใส่กับแป้งนะครับ นะ เดี๋ยวผมล้างอีกต่ออีกจังหน่อยนะครับผมเดี๋ยวจะมาตามมันครับ ครับบานี่ สะเด็ดเลยเด้นี่ <coughs> สะเด็ดน้ำแล้ว เอาประมาณนี้แหละครับ
ดาว่าที่เป็นแบบนี้เพราะคงหาเรื่องแถละค่ะ
เดี๋ยวผมสิเอาลงหม้อเลย
จริงๆพี่ แล้วก็ทำให้ทุกคนเป็นห่วงแต่ไม่ยอมรับ
นี่ครับ ใส่หม้อหุงมันลำว่าหันละ
ใจเย็นลงก่อนแล้วก็ค่อยคุยกันใหม่นะคะ
ค่อยๆ เอาลงจากเครื่องหนึ่งก่อนครับ
ไม่ต้องหรอกค่ะ ถ้าเขากลับแล้ว
ลงจากเครื่องหนึ่งแล้วก็
ความไปบอก
คนๆๆใส่กันก่อนจังเอาลงอีกครับมันยังทั่ว
พี่ไม่ไว้ใจเชฟนั่นน่ะ ดารู้ไหม
ถ้ามันเป็นมืออาชีพอีหลีก็ลงเบิดก็ได้ครับ
ยิ้มให้พี่ด้วยนะ
ลงมาจากประมาณจากเครื่องหนึ่งครับ
ไหนยังไงคะ
ก็มันคิดว่ามันจะเอาชนะพี่ได้ คนคนนี้คงไม่ได้มาแน่
ไหนบอกว่าโอเคถ้าพี่พิมพ์ไปคบกับคนอื่นไงคะ แค่นี้ก็หึงแล้ว
พี่ไม่ได้หึง
อืม แป้งนี่ผมก็ <coughs> ค่อยๆโรยครับค่อยๆโรย
ผู้ชายคนนี้ มันไม่ได้เป็นคนดีแบบที่เราเห็น
บ่ต้องใส่เบิดเลยครับยังเอาเอาไปใส่อีก
นั่นแหละ
อืม คน เห็นบ่ล่ะ
เถอะค่ะ เดี๋ยวมีเรื่อง
คนให้เข้ากันครับ
อีกแล้ว ดาขอนะ
ประมาณสามมื้อครับได้กินปิดฝาไว้วางไว้อุณหภูมิ ของเฮาธรรมดานะครับ บ่ได้ไปตากแดดบ่ต้องไปใส่ตู้เย็นครับ นะ เขาที่เหลือลงเลยครับบัดนี้
ผมขอโทษนะครับพิม
แป้งผมจะบ่ใส่เบิดได้ก่อนหนึ่งผมจะจงไว้ครับใส่ประมาณสามส่วนสี่
ไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะ ไม่ใช่ความผิดของเชฟหรอก พวกนั้นอะโอเวอร์เกิน
แต่วันนี้ก็บ่ได้เบิดคักหรอก
ถ้าคุณพิมหายไปโดยที่ไม่บอกผม
เสียหลายมันสิเข้มหมดครับอันนี้มันสูตรเข้ม
พวกเขาเหมือนกันนะครับ
จงไว้ประมาณนี้แหละครับ
พี่พริม ดามีเรื่องจะปรึกษา
คนให้เข้ากันเด้อครับเด้อ
ขอคุยแป๊บนึงได้ไหม
ถ้างั้นเดี๋ยวผมกลับเลยดีกว่านะครับเพราะว่ารบกวนทุกคนนานแล้ว
เดี๋ยวพิมเรียกรถให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
ไว้ประมาณสามมื้อครับคันมันเป็นน้ำน้ำมันออกแล้วก็
เดี๋ยวถึงบ้านแล้วผมโทรหาครับ
นั่นแหละครับน้ำหวานมันออกแล้วถือว่าเป็นนะครับ แล้วก็ลองมาซิมเบิ่ง ขันหวานบ่พอกับปล่อยไว้อีกจักมื้อนึงครับ ถ้ารสชาติมันหวานได้แล้วก็
มีอะไร
จังเข้าตู้เย็นครับ
แต่ถ้าจะพูดให้แรง
แล้วบ่ทันเข้าเคียดอกมันเบิดก่อน
ไม่อยากฟัง
อืม
เปล่าซะหน่อย ดาแค่จะมาถามพี่พิมว่า
มันคนให้แป้งเข้ากันนะครับ
โกรธดาหรือเปล่า เรื่องอะไรล่ะ
เรื่องมือนี่ต้องล้างให้สะอาดทุกครั้งเลยครับเด้อ
ออกมา
สั่นมันจะเสียครับ
ตอนแรกโกรธ แต่ตอนนี้โกรธตานั่นมากกว่า
อ่า
ดา
ประมาณนี้แหละครับ
ไม่ต้อง
เอาอีกจักหน่อย
ออกมามันก็ไม่ทันแล้วไหม
อืม
ดาอยู่ทีมพี่พริมนะ
อ่า
ก็ลองไปอยู่ทีมอื่นสิ ฉันเจอแผนว่าตอนเด็กๆชอบแคะขี้มูกแล้วก็เอาไปกินนะบ้าไม่ใช่เรื่องจริงซะหน่อย
อืม ผมเทเป็นร่องเป็นก้อนไว้ได้บัน
ว่าเขาจะเชื่อ
ผมเทเป็นก้อนไว้ครับบัน
กับแก
พ่อเราได้บัน
พริม ดาเป็นห่วงพี่พริมนะ
ไว้สิ ขันบ่เฮ็ดไว้จั่งซี้ก็ได้ครับแล้วแต่
เรามีกันแค่สองคนพี่น้อง
บางคนก็เคลียร์
แล้วพี่พริมก็ดูแลดา
บางคนก็เคลียร์เอา
ดี ถ้ามีเรื่องอะไรที่พี่
ขันมันเป็นมันจะลอยครับเนี่ย มันเฮ็ดกินครับบ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดขายมันต้องใส่ขวดไอ้เฮ็ดตลับพลาสติกในเฮาบ่ต้องครับอันนี้เฮ็ดกินครับ
มันเป็นดราม่านะเว้ย
อืมอย่าลืมเจาะ เจาะจังน้อยครับน้ำจันมันสิออกนี่แหละครับนี่เอาเจาะกลางแหละ อืม เจาะให้มันเหลียวเห็นน้ำจันมันซื่อหรอครับ สูตรผมบ่ได้ใส่น้ำตาลเด้อครับเด้อ บ่รู้ว่าสูตรผู้อื่นบางคนก็ใส่น้ำตาลครับแป้งคนละสูตรครับ นี่แป้งสูตรโบราณครับบ่ต้องใส่น้ำตาลครับ โอเค เดี๋ยวอีกสามมื้อมาเบิ่งกันครับผม อ้าว สามมื้อเจอกัน ครับผมหนุ่มอีสานล่องใต้ครบสามมื้อแล้ว เดี๋ยวมาตามครับผม ข้าวหมากสามมื้อ ผมลอยซิมแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ครับอ่ะ อยู่กันครับนี่แหละ ชิปเกมซิมเบิ้งด้วยลองเปิดเบิ้งเนาะ เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง สามมื้อนี้นะครับร้อยสิบบางเที่ยงนั่นละได้การแล้วล่ะ เปิดเบิ้งดู เป็นตั้งใดปุ้ยขาวจุนพูน เบิ้งดูครับน้ำเห็นบ่น้ำมัน พูดล่ะ ต้องเป็นน้ำมันสิครับใสๆสินะครับ มาตรฐาน เอาลองตับตักเบิ้ง ค่อยตักค่อยตักขี่ไม่แตกเอาน้ำไปน้ำ เออ เออ ตักไปอีกตักไปอีกอุ้ยจัก ทับพี่สองทับพี่มันไหมเออ
มันสิหวานเกินนะ
อีลองมึงมันหวานบ่หวานน่ะ เอาสิมึงดู หวานก็หวานบ่หวานก็ว่าบ่หวานเด้อ อยู่ในเกม
เออพอดีเลยครับ
มันเป็นไงพอดีอ่ะ
หอมหวาน
อืมโอ้น้ำน้ำใสดีวะ
ใจดี อืม
เออ อ่าเดี๋ยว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 ผมซิมน้ำกัน ครับเดี๋ยวซิมซิมซิม ซิมน้ำเขากันโอ้ย สิบ่เมาก่อนสิบ่มื้อนี้ โอ้น้ำใสๆเลยครับ ซิมครับซิม อืม หวานจะเนี่ยข้อข้อเลย ขนาดว่าได้ใส่น้ำตาลนะครับสูตรนี้ สูตรนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะสูตรโบราณครับ อืม แจ๋วแจ๋ว โอ้ ฝากกดติดตามด้วยครับเด้อนมอีสานล่องใต้ครับผม โอเคสวัสดี